หะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าจะมีสงครามต่อเนื่องตั้งแต่ในยุคซอฮาบะห์จนถึงวันกิยามะฮ์และมีหลายหะดีษที่กล่าวถึงสงครามกลางเมืองระหว่างมุสลิมด้วยกันเองรวมถึงหะดีษที่กล่าวถึงสงครามระหว่างมุสลิมกับต่างศาสนิก จากนั้นจะมีสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นเป็นสงครามครั้งสุดท้าย สงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนี้ถูกเรียกในภาษาอาหรับว่าอันมันฮามาตุนคุบรอห์ ซึ่งมันฮามาหมายถึงการนองเลือดครั้งใหญ่หลวง ซึ่งในศาสนาคริสต์เปรียบได้กับอาร์มาเกดดอนที่เป็นสงครามทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ จากการรวบรวมหะดีษเมื่อเรียบเรียงตามลำดับเหตุการณ์เกี่ยวกับสงครามที่จะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะฮ์พบว่า จะมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นมากมาย จากนั้นจะมีสงครามครั้งใหญ่ที่ไม่ใช่สงครามครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นตามมา และจะตามมาด้วยสงครามครั้งใหญ่ที่สุดที่เรียกว่าอันมันฮามาหรือสงครามระหว่างท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามกับอัดดะจาล ซึ่งเป็นสงครามครั้งสุดท้ายก่อนวันสิ้นโลก ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเมื่อดาบถูกชักออกมาใช้สู้รบในระหว่างอุมมะห์แล้วไม่สามารถใส่ดาบกลับคืนไปได้นั่นหมายถึงมุสลิมจะต่อสู้กันเองในสงครามตั้งแต่สมัยซอฮาบะห์ต่อเนื่องเรื่อยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหลังจากนั้นจะมีสงครามใหญ่ระหว่างมุสลิมด้วยกันเองและระหว่างมุสลิมกับต่างศาสนิก และหลังจากนั้นจะเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะฮ์นั่นคืออันมันฮามาตุนคุบรอห์หรือสงครามระหว่างท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามกับอัดดะจันนั่นเอง จากหะดีษซอฮีฮ์ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางเมื่อท่านอิบดุลลอฮ์อิบนูฮาวาลารอฎิยัลลอฮุอันฮูกล่าวแก่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าพวกเรามุสลิมยากจนมากไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าจะใส่ แต่ท่านนบีกลับตอบไปว่าเรื่องนี้เรื่องเล็กน้อยอย่าคิดมาก ฉันไม่กลัวมุสลิมจะยากจนหรอก อุมมะนี้จะมีบารักัตจนกระทั่งอัลลอฮ์ให้เราชนะจักรวรรดิเปอร์เซียโรมันหรืออาณาจักรไบเซนไทน์รวมทั้งเยเมน ในขณะนั้นที่มักกะฮ์ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามุสลิมจะยึดครองอำนาจจักรวรรดิทั้งหมดเหล่านี้ ทุกสิ่งที่ท่านนบีกล่าวไว้ล้วนเกิดขึ้นแล้วทั้งสิ้นจากนั้นท่านนบีกล่าวว่าพวกท่านจะแบ่งออกเป็น3ทัพกองทัพในอัชชามซีเรียอิรักและเยเมนเงินทองจะไหลมามากมายแก่มุสลิมจนพวกท่านจะจ่ายเงิน100ดีนาร์โดยไม่รู้สึกว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะอะไรซึ่งเงิน100ดีนาร์ในสมัยนั้นเทียบได้เท่ากับเงินประมาณ 150,000 บาทในปัจจุบัน สรุปได้ว่า อุมมะห์จะต่อสู้กันเองในสงครามกลางเมือง และอุมมะห์มุสลิมจะร่ำรวย มากจนขนาดที่ว่าเงินจำนวนหนึ่งที่ค่อนข้างมาก ถูกมองว่าเป็นเพียงเศษสตางค์ ท่านอิบนูฮาวาลา รอฎิยัลลอฮุอันฮู ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า เมื่ออุมมะห์ถูกแบ่งออกเป็น3กองทัพ ข้าควรไปอยู่ในทัพใด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ท่านควรไปอยู่ในกองทัพอัชชามของซีเรีย เพราะเป็นกองทัพที่บุคคลที่อุทิศตนให้อัลลอฮ์เลือก และนั่นจะเป็นสถานที่ที่วันกิยามะฮ์จะเริ่มต้นเกิดขึ้น นอกจากนั้นยังมีหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นก่อนการมาของอิหม่ามมะฮดี ลูกชาย3คนของคาลิฟะห์หรือลูกชายของกษัตริย์จะต่อสู้กันเพื่อทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติในที่นี้คืออะไร มีคำกล่าวว่ามีทรัพย์สินถูกซ่อนไว้ในอุมมะห์ เช่น น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ อัลลอฮุอาลัม ลูกกษัตริย์ทั้ง3คนจะต่อสู้กันในสงครามกลางเมืองเพื่อแย่งชิงสมบัตินี้ และจะไม่มีใครชนะ จากนั้นจะมีธงดำชูขึ้นมาจากเมืองโคราซาน และการมาของอิหม่ามมะฮดี โดยเหตุการณ์อิหม่ามมะฮดีจะเกิดขึ้นเมื่ออุมมะห์มีการสู้รบกันเอง มีการนองเลือดครั้งใหญ่ระหว่างมุสลิม จากนั้นอิหม่ามมะฮดีจะรวบรวมอุมมะห์ไว้ด้วยกันอย่างสงบสุขอีกครั้ง เพราะอุมมะห์ในขณะนั้นอ่อนแอ และไร้ผู้นำที่มีประสิทธิภาพ และไม่มีผู้ใดจะทำหน้าที่นั้นได้เหมาะสมไปกว่าอิหม่ามมะฮดี เมื่อมองดูเหตุการณ์บ้านเมืองทุกวันนี้ มีสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่เกิดขึ้นมากมาย มีการแบ่งพรรคพวกระหว่างมุสลิมด้วยกัน โดยเฉพาะการแทรกแซงจากประเทศต่างศาสนิกให้เกิดความแตกแยกในอุมมะห์ เรามุสลิมเมื่อเห็นสัญญาณสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้ว ควรจะเริ่มเตรียมตัวถึงการมาของวันกิยามะฮ์ได้แล้ว